ท่านผู้ฟังอย่าลืมกดติดตามช่อง อยากฟังต่อด้วยนะครับ ตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสู้สิบด้วยมือเดียว ห้าวันต่อมาฉินมู่มาถึงชนบทสุสานแม่น้ำชนบทสุสานแม่น้ำนั้นเป็นเมืองที่เจริญรุ่งเรืองกว่าเมืองชนบทไหนๆที่เขาเคยเห็นมาตลอดการเดินทางชนบทสุสานแม่น้ำเป็นเมืองที่สร้างอยู่เหนือแม่น้ำจริงๆแม่น้ำที่ว่าคือแม่น้ำทองคำไม่ใช่แม่น้ำยง ดังนั้นสุสานแม่น้ำบางครั้งก็รู้จักในนามสุสานทองคำมวลกระแสน้ำในแม่น้ำทองคำนั้นกว้างใหญ่ทรงพลังประดุจมหาสมุทรแต่เดิมแล้วชนบทสุสานแม่น้ำนั้นสร้างอยู่บนเกาะบนแม่น้ำแต่เมื่อมีเรือผ่านมาผ่านไปมากขึ้นมันก็รุ่งเรืองมั่งคั่งและมีประชากรล้นเกิน ดังนั้นจึงมีการปลูกสร้างสิ่งก่อสร้างมหึมาเพิ่มเติมเป็นเมืองใหญ่ผู้ว่าการชนบทสุสานแม่น้ำในสมัยนั้นก็คือราชครูสันตินิรันดร์ในตอนนี้ในยุคณนอเขาเป็นผู้ฝึกยุทธฝีมือแกร่งที่เปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์เขาแสดงความสามารถเหนือธรรมดาและรวบรวมช่างฝีมือชั้นครูจำนวนมากและผู้ฝึกวิชาเทวะจำนวนนับไม่ถ้วนมาวางเสาหินตอกลงไปทั่วแม่น้ำแต่ละเสานั้นยาวหนึ่งร้อยห้าสิบวาและมีเสาทั้งหมด สามพันแปดร้อย ต้นยอดเสานั้นสูงพ้นน้ำห้าสิบวาซึ่งทำให้เรือใหญ่สามารถแล่นผ่านข้างล่างและเมื่อมีน้ำบ่าไหลหลากมวลน้ำก็ไหลผ่านไปได้ ฮ่อราชครูสันตินิรันดร์ใช้หินใหญ่ปูถนนกับด้วยช่างฝีมือชั้นครูและผู้ฝึกวิชาเทวะและใช้ทักษะเทวะเพื่อเสริมความมั่นคงให้เมือง สุสานแม่น้ำนี่เป็นโครงการใหญ่มหึมาและมันต้องใช้ผู้วิชาเทวะหลายหมื่นคนลงแรงกว่าสิบปีเพื่อสร้างเมืองใหม่นี้ที่พื้นเมืองเจาะช่องเหลี่ยมให้แสงส่องไปยังพื้นแม่น้ำข้างล่างได้หลายช่องทั้งยังสามารถใช้ระบายน้ำในยามที่ฝนตกหนักและยังมีท่าเรือจำนวนมากสร้างอยู่ใต้เมืองเพื่อระบายการจราจรข้างๆเมืองก็มีท่าริมฝั่งน้ำทั้งใหญ่ทั้งเล็กให้เรือทั้งหลายเข้ามาเทียบขนสินค้าขึ้นลงสถานที่นี้คึกคักเหลือใจ ดังนั้นมันจึงถูกเรียกว่าเมืองหลวงน้อยบัณฑิตขุนนางในยุคนั้นติเตียนการก่อสร้างเมืองใหม่และ กล่าวหาผู้ว่าการชนบทสุสานแม่น้ำว่าวางแผนก่อกบฏโดยสร้างเมืองสุสานแม่น้ำขัดขวางเส้นปราณมังกรของจักรวรรดิพวกเขาถวายฎีกาแด่องค์จักรพรรดิเพื่อให้ประหารผู้ว่าซะพวกเขายังกล่าวหาว่าผู้ว่าชนบทสุสานแม่น้ำสร้างหัวมังกรบนแม่น้ำทองคำมีจิตเจตนามักใหญ่ฝ่ายสูงหลังจากที่ผู้ว่าชนบทสุสานแม่น้ำสำเร็จโครงการอัศจรรย์น่าตื่นตานี้แล้วเขาก็ถูกเรียกตัวเข้าไปในเมืองหลวงหลายต่อหลายคนคิดว่าจักรพรรดิจะสั่งประหารเขาแต่ไม่คาดคิดเลยว่าองค์ชายรัชทายาทเอี้ยนเฝิงจะชื่นชมเขาขนาดหนักจนเมื่อรัชทายาทเอี้ยนเฝิงได้ ขึ้นครองราชย์ด้วยฝีมือและแผนการอันเหนือล้ำเขาก็เลื่อนขั้นตำแหน่งผู้ว่าชนบทสุนแม่น้ำไม่หยุดหย่อนจนกระทั่งกินตำแหน่งราชครูแห่งจักรวรรดิในปัจจุบัน ฉินมู่ก็เคยได้ยินเรื่องราวน่าสนใจเหล่านี้จากคนถือหางเสือเรือและไม่รู้ว่ามีข้อเท็จจริงอยู่มากแค่ไหนแต่กระนั้นความสามารถของราชครูสันตินิรันดร์และดวงตาแห่งปัญญาของจักรพรรดิเอี้ยนเฝิงก็ทำให้เขาชื่นชมยกย่องทั้งสองบุรุษนี้ที่ขึ้นเรือมาด้วยมีบัณฑิตหลายคนจากชนบทสุสานแม่น้ำบางคนก็เป็นบัณฑิตยากจนจากครอบครัวข้นแค้นและบางคนก็มีจากครอบครัวร่ำรวยฉินมู่สอบถามพวกเขาหลายคนพบว่าผู้คนเหล่านี้มาจากโรงเรียนวิทยาลัยประถมฐานพวกเขาล้วนแต่เป็นนักเรียนจากโรงเรียนเดียวกันฉินมู่ตกตะลึงและซักไซ้เกี่ยวกับโร งอเรียนวิทยาลัยประถมฐานในชนบทสุสานแม่น้ำตอนนั้นเองเขาจึงรู้เหตุผลที่มาที่ไปของมันโรงเรียนวิทยาลัยประถมฐานนั้นก่อตั้งโดยราชครูสันตินิรันดร์และได้ขยายการสร้างโรงเรียนชนิดนี้ไปทั่วประเทศราชครูกล่าวแก่จักรพรรดิเอี้ยนเฟิงว่าเด็กอายุแปดขวบทั้งจากชนชั้นสูงและสามัญชนจะต้องเข้าโรงเรียนประถมฐานเพื่อเรียนวิชาเต้าหยินมารยาทสามัญสามนึกพิธีกรรมและดนตรีธนูการอ่านเขียนการฝึกวิชาเพื่อสร้างหลักฐานให้แก่พวกเขาจะต้องรอดูความถนัดของนักเรียนก่อนจากนั้นจึงสอนต่อไปให้ตรงกับความถนัดของพวกเขาและเมื่อ นักเรียนเหล่านั้นสามารถปลุกทานวิญญาณและทลายกำแพงสมบัติเทวะทานวิญญาณได้ก็จะได้รับการคัดเลือกให้เรียนในวิทยาลัยราชครูสันตินิรันดร์กล่าวกับจักรพรรดิเอี้ยนเฟิงต่อว่าเมื่อพวกเขาย่างเข้าสิบห้าขวบบุตรคนโตและทายาทของโอรสวรรค์ รวมทั้งทายาทของดยุคขุนนางชั้นสูงขุนนางอาวุโสบัณฑิตตราสามนักจะเข้าวิทยาลัยร่วมกับสามัญชนที่มีความสามารถโดดเด่นพวกเขาจะได้เรียนทักษะเทววิชาคุมกระบี่วิธีตั้งจิตให้เที่ยงธรรมวิธีบ่มเพาะตัวตนวิธีปกครองบังคับบัญชาพวกเขาจะได้เรียนรู้ทักษะเทวะของทุกยุคสมัยด้วยวิธีนี้นักศึกษาในวิทยาลัยทุกคนก็จะเป็นนักเรียนของฟาบาทและจะไม่ต้องคอยพึ่งพาสามนักในการผลิตกำลังคนให้อีกต่อไปหากทำรงกระบวนการนี้ไว้ได้เขี้ยวเล็บของสามนักเหล่านั้นก็จะถูกลิดรอนราชครูยังกล่าวไว้อีกว่าเมื่ออนักเรียนเหล่านั้นสำ ฮาเรตจากวิทยาลัยแล้วพวกเขาสามารถเข้าศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยจักรพรรดินักศึกษาในมหาวิทยาลัยจักรดิตจะได้เรียนรู้วิถีทางแห่งการเป็นขุนนางและแม่ทัพศึกษาเต๋าเหล่านั้นนอเพื่อออกไปปกครองทุกหัวระแหงในโลกโดยการนี้ทั้งสี่คาบสมุทรก็จะสงบราบคาบและฝ่าบาทก็จะไม่ต้องกังวลใจอีกต่อไปฉินมู่ถอนใจอย่างทึ่งๆด้วยวิธีการให้การศึกษาของราชครูสันตินิรันดร์จากรวันดิแห่งนี้จะไม่รุ่งเรืองได้อย่างไรบทบาทของสามนักถูกจำกัดบีบคั้นให้หดเล็กลงด้วยโรงเรียนประถมฐานและวิทยาลัยโดยปราศจากบทบาทไม่น่าแปลกใจว่าเหตุไฉนณสามนักต่างๆจึงก่อการกบฏบนเรือนั้นฉินมู่นำตราวิชาคำนวณที่เขาซื้อมาจากเมืองสุสานแม่น้ำและศึกษามันอย่างตั้งอกตั้งใจเขาเขียนวิธีการคิดคำนวณด้วยดินสอถ่านบนกระดาษตำรา ตอนนั้นเองนักเรียนที่มีรูปร่างอบอ้วนเหมือนลูกพลัมก็เอ่ยถามพี่ฉินก็จะไปเมืองหลวงเพื่อสอบเข้ามหาวิทยาลัยจักรดิตเหมือนกันหรือฉินมู่พยักหน้าและยิ้มกล่าวใช่แล้วข้ากะว่าจะไปเมืองหลวงเพื่อแสวงโชคดวงสำหรับอนาคตพี่เว่ยเองก็ไปสอบเหมือนกันหรืออนักเรียนร่างกลมเหมือนลูกพลับนั้นมีนามว่าเว่ยหยงเขาพยักหน้าและยิ้มตอบผ่านการสอบแข่งขันและสามารถเข้าไปร่ำเรียนในมหาวิทยาลัยจักรดิตได้นั้นเป็นความฝันที่ข้ามุ่งหมายเอาไว้นานแล้ว นักเรียนคนอื่นๆหัวเราะขึ้นมาทันทีพี่เว่ยมันไม่ง่ายนาที่จะเข้ามหาวิทยาลัยจักรพรรดิได้นะอายุเจ้าเพิ่งสิบสี่ขวบและยังเป็นนักเรียนขั้นประถมฐานเจ้าไม่มีทางเข้ามหาวิทยาลัยจักรพรรดิได้หรอกเว่ยหยงฉีกยิ้มหยันนักเรียนในมหาวิทยาลัยจักรดิตจะวิเศษขนาดนั้นเลยถ้าต่อยตีกันพวกเขาอาจจะเอาข้าและพี่ฉินไม่ลงด้วยซ้ำนักเรียนเกือบทั้งหมดหัวเราะลั่นฉินมู่เองก็เผยยิ้มบางนักเรียนเหล่านี้ขึ้นเรือลำเดียวกันล้วนแต่มุ่งหน้าไปยังเมืองหลวงเพื่อสอบไล่ระดับจักรวรรดิทั้งนั้นพวกเขาล้วนแต่ปรารถนาจะเอ ข้ามหาวิทยาลัยจักร วิทยาลัยสุสานแม่น้ำนั้นสอนแต่วิชากระบี่พื้นฐานและเวทมนต์ที่จำกัดจำเขี่ยขณะที่มหาวิทยาลัยจักรดิตแห่งเมืองหลวงนั้นครอบครองหนังสือเป็นล้านเล่มซึ่งมีทุกอย่างที่พวกเขาต้องการแทบจะทุกวิชาฝึกปรือและทักษะเทวะของทุกสำนักในจักรวรรดิสันตินิรันดร์ถูกรวบรวมเอามาไว้ที่นี่กล่าวได้ว่าเป็นสถาบันศึกษาที่ให้การศึกษาขั้นสูงสุดในจักรวรรดิการเข้ามหาวิทยาลัยจักรรดินั้นยากเย็นเป็นอย่างยิ่งนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยทั่วแว่นแคว้นต่างก็ต่อสู้แย่งชิงกันอย่างดุเดือดเพื่อเข้าไปให้ได้สำหรับนักเรียนขั้นประถม ฐานพวกเขาส่วนใหญ่วางแผนเพียงแค่เข้าร่วมวิทยาลัยอื่นๆในเมืองหลวงเพราะมันยากยิ่งกว่ายากที่นักเรียนขั้นประถมฐานจะผ่านการสอบไล่เข้ามหาวิทยาลัยจักรพรรดิได้เว้นก็แต่ว่าพวกเขามีความโดดเด่นเป็นหัวกะทิจึงจะพอมีโอกาสบ้างแต่ละปีณนอจำนวนของนักเรียนขั้นประถมฐานที่ผ่านการสอบเข้านั้นแทบจะเท่ากับศูนย์คนถือหางเสือคัดท้ายเรือมุ่งหน้าไปยังฝั่งฉินมู่สังเกตว่าเรือนี้ใช้เตาหลอมแปลกประหลาดมันมีไฟอยู่ในเตาหลอมและเมื่อใดก็ตามที่โยนหินยาเซียนเข้าไปพอลังจิตวิญญาณในหินยาเซียนก็จะพวยพุ่งพุ่งออกมาขับเคลื่อนฟันเอ ฟึงที่อยู่บนยอดเตาหลอมฟันเฟืองณณเชื่อมต่อกับใบพันดะในน้ำที่สามารถส่งเรือใหญ่ให้เคลื่อนที่ไปข้างหน้าประดุจเครื่องกลสะเทินน้ำคนถือหางเสือทำหน้าที่แค่บังคับหางเสือควบคุมทิศทาง ฉินมู่เดาะปากด้วยความทึ่งท่าอยู่ในแดนโบราณวินาศเขาคงไม่ได้เห็นภาพประหลาดมหัศจรรย์แบบนี้ไม่นานนักเรือใหญ่ก็แล่นไปถึงฝั่งฉินมู่ลงจากเรือพร้อมกับนักเรียนคนอื่นๆเขาเดินตามพวกนั้นไปและมาถึงตลาดม้าและยวดยานหลังจากเดินไปได้สักฉินมู่มองไปรอบๆและยิ่งสงสัยใคร่รู้เขาเห็นทั้งเรือที่วิ่งได้บนบกยวดยานที่บินได้นกกระเรียนและมังกระดินที่ให้เช่าและให้ซื้อและมีเรือหลายลำที่พร้อมจะออกแล่นควันพุ่งขโมงออกจากปล่องควันของเรือเหล่านั้นบางครั้งก็มีเปลวไฟแลบออกมาปะปนควันพี่ฉินทางนี้เว่ยหยงยืนอยู่ ที่ท้องเรือและโบกไม้โบกมือเรียกขาเรือนั้นมีสะพานทอดลงไปและมีนักเรียนหลายต่อหลายคนอยู่บนเรือด้วยฉินมู่เดินเข้าไปและเงยหน้าขึ้นมองเรือบินเขามีสีหน้าแตกตื่นใจเว่ยหยงชินกับความบ้านนอกเข้ากรุงของฉินมู่แล้วจึงยิ้มแล้วแนะนำเรือที่แล่นบนบกนั้นกระดกกระเดกเกินไปเรือบินก็แพงหูฉี่จะขี่นกกระเรียนและมังกระดินก็ต้องตากแดดตากฝนแต่ถึงยังไงขึ้นเรือบินไปนี่แหละสบายที่สุดแล้วเสียก็แค่มันจะช้าสักหน่อยทว่าตอนนี้ก็ยังอีกนานอยู่กว่าเขาจะเริ่มการสอบดังนั้นพวกเราขึ้นเรือบินไปเมืองหลวงกันเถอะฉินมู่ พยักหน้าเห็นด้วยจากนั้นจึงถามเช่นนั้นค่าโดยสารเท่าไรล่ะ เว่ยหยงดึงไหสุราที่พกไว้ออกมาแล้วแย้มยิ้มเสื้ออภาเจ้ารู้หรักว่าข้าแต่กลับกังวลเรื่องค่าโดยสารแค่นี้ พี่สาวจิ้งจอกข้าซื้อสุราให้เจ้าแน่ฮู่หลิงเอ๋อประหลาดใจและดีใจ นางยืนขึ้นสองขาแบบมนุษย์แล้วกล่าวขอบคุณอย่างตั้งอกตั้งใจก่อนจะรีบรับไหสุรามาฉินมู่ไปยังนายท้ายเรือและจ่ายค่าโดยสารสิบเหรียญสมบูรณ์พูนสุขคือค่าโดยสารที่ต้องจ่ายเพื่อใช้เดินทางจากสุสานแม่น้ำไปยังเมืองหลวงไม่นับว่าแพงเท่าไรในเมื่อฉินมู่คุ้นชินกับการจ่ายอย่างฟุ่มเฟือยเขาไม่รู้เลยว่ามูลค่าที่แท้จริงของหนึ่งงอเหรียญสมบูรณ์พูนสุขนั้นเทียบได้กับอะไรและรู้แต่ว่าเมื่อเขาจ่ายหนึ่งเหรียญนี้เป็นค่าอาหารและที่พักคนขายและเถ้าแก่ต่างก็ยิ้มจนปากแทบฉีกถึงใบหูสองคนและหนึ่งจิ้งจอกลงเรือไปด้วยกันและไม่ ณนั้นนักเรือนั้นก็มีผู้โดยสารเต็มพิกัดนักปรุงยาหลายคนและเด็กผู้ช่วยเริ่มจุดเตาหลอมฤทธิ์พลังของยาแปรเปลี่ยนเป็นพลังเวทมนต์ที่ขับเคลื่อนรูปสลักสัตว์สามฤทธิ์ที่ท้ายเรือปากอกว้างของรูปสลักสัตว์นั้นพ่นเปลวไฟรุนแรงออกมายกเรือให้ค่อยๆลอยขึ้นไปบนอากาศเรือณนอปรับทิศทางของมันกลางอากาศและคลี่ใบเรือเพื่อขับเคลื่อนออกจากชนบทสุสานแม่น้ำไปทางทิศเหนือบนเรือผู้โดยสารทุกคนต่างก็มีห้องของตนเองและมีบริการอาหารทุกมื้อพวกเขาเพียงแต่ต้องอยู่บนเรือไปอีก สามสี่ วันเท่านั้นก็จะเดินทางถึงจุดหมาย ฉินมู่ยืนอยู่บนเรือและมองลงไปข้างล่างเมื่อเรือลอยสูงขึ้นสูงขึ้นด้วยความเร็วที่เพิ่มพูนขึ้นของมันเมืองสุสานแม่น้ำข้างล่างก็ดูเล็กลงไปทุกทีแต่เขาก็ยังสามารถเห็นอากาศยานชนิดต่างๆสัตว์ขี่บินได้เรือบินลำอื่นและอื่นๆบินออกมาจากเมืองเป็นระยะระยะและบนแม่น้ำก็คับคั่งไปด้วยนาวาเช่นกันสันตินิรันดร์นี้เป็นดินแดนมหัศจรรย์จริงๆฉินมู่อุทานด้วยความชื่นชมอยู่ในใจหลิงอวีจิวกล่าวว่าวิชาและทักษะเทวะของสันตินิรันดร์นั้นกำลังรุดหน้าไปอย่างก้าวกระโดดและเมื่อข้าได้เห็นกับตาดูท่าว่าที่นางพูดคงจะจริ งอเขาสามารถเห็นได้ว่าจักรวรรดิสันตินิรันดร์ได้แฝงฝังวิชาและทักษะเทวะเข้าไปในวิถีชีวิตประจำวันของผู้คนความต้องการขั้นพื้นฐานของสามัญชนเปลี่ยนแปลงไปทีละเล็กทีละน้อยและนี่มัน ช่างคล้ายคลึงกับมันคาแห่งนักบุญที่บรรยายเอาไว้ในคัมภีร์มารฟ้ามหาศึกสิทธิ์มันคาแห่งนักบุญนั้นเพื่อประโยชน์ใช้สอยในชีวิตประจำวันของผู้คนจักรวรรดิสันตินิรันดร์ทำได้ดีจริงๆเขาพลันมีความคิดพิลึกหรือว่าราชครูสันตินิรันดร์ก็เป็นสาวกลัดที่มารฟ้าของข้านักเรียนบนเรือบินหลายคนกำลังฝึกวิชายุทธะและพลังวัดของพวกเขาล้วนแต่หน้าจับตามองหากแต่สิ่งที่ทำให้ฉินมู่ตระหนกใจนั้นก็คือทุกคนล้วนฝึกปรือวิชาบู๊แบบเดียวกันเวทมนต์ชนิด เดียวกันและวิชากระบี่เดียวกันทำให้ง่ายที่ผู้อื่นจะเล็งเห็นจุดอ่อนของพวกเขาผู้ฝึกยุทธแบบนี้ข้าสู้สิบได้ด้วยมือเดียวฉินมู่สายหน้าเงียบๆและศึกษาตำราวิชาคำนวณต่อตำราคามนวันชุดนี้มีสิบเล่มอันเป็นตำราพื้นฐานที่จักรวรรดิสันตินินเผยแพร่เขาอ่านมันทั้งหมดแล้วและแก้โจทย์ปัญหาวิธีคำนวณได้เกือบทั้งหมดในตาราหลังจากบินได้สี่วันเรือบินก็เข้าใกล้เมืองหลวงสำหรับนักเรียนเกือบทุกคนบนเรือนี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้เข้าเมืองหลวงจึงไม่อาจระงับความตื่นเต้นไว้ในใจได้พวกเขาเอนตัวพิงที่ กราบเรือและมองออกไปข้างนอกแต่ทันใดนั้นแรงสั่นสะเทือนรุนแรงก็กระแทกมาจนเรือเอียงไปข้างนักเรียนบางคนที่ตั้งหลักไม่ทันก็ร่วงตกลงไปจากเรือคนเหล่านั้นที่ตกลงไปไม่ได้ฝึกทักษะเทวะที่ทำให้พวกเขาเหาะเหินเดินอากาศได้ ดังนั้นพวกเขาจึงร้องเสียงโหยหวนระหว่างที่ร่วงลงไปข้างล่างเนื่องจากเรือบินลอยอยู่สูงมากจึงใช้เวลาสักหน่อยกว่าพวกเขาจะตกกระแทกพื้นฉินมู่ขมวดคิ้วขาทั้งสองของเขาเหมือนทวนเหล็กที่ปักแน่นอยู่บนเรือมือข้างหนึ่งก็คว้าฮู่หลิงเอ๋อที่เมาแอและมืออีกข้างก็คว้าจับเว่ยหยงที่เมาพอๆกันเมื่อพวกเขาทำท่าจะตกเรือในตอนนั้นเองเสียงหัวเราะละนอก็ดังมาจากนอกเรือและงูเหลือมตัวมหึมาก็อ้าปากของมันอันเต็มไปด้วยเขี้ยวแหลมงับกร่วมเข้าที่ท้ายเรือจนกระจุย ทุกคนบนเรือตระหนกตกใจท้ายเรือนั้นแตกหักออกจากคมเขี้ยวงูร้ายนักเรียนที่ยืนอยู่ท้ายเรือร่วงหล่นลงไปและบางคนก็ถูกงูนั้นกลืนนอเข้าไปในคอ ที่หัวแบนของงูเหลือมยักษ์ย้ายมีผู้คนยืนอยู่คนผู้นั้นสวมชุดยาวลายดอกไม้และผัดแป้งที่หน้าทาผงชาติบนเรียวปากดูเย้ายวนเปี่ยมเสน่ห์ทว่านั่นเป็นบุรุษที่เย้ายวนเปี่ยมเสน่ห์ซึ่งกำลังมองผู้คนแตกตื่นโกลาหลบนเรือด้วยความตื่นเต้นสะใจ